สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในวิชา ภาษาไทยนะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อ่าในคลิปที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระไอเบื้องต้นไปแล้ว นะวันนี้ก่อนที่จะเริ่มต่อเรากลับมาทบทวนกันก่อน อ่าสระไอ จำได้หรือเปล่าวิธีการเขียนสระไอไม้มลาย นะก็เริ่มจากเราวงกลมก่อนเรา วาดเป็นวงกลม เสร็จแล้ว เราก็ ขีดเส้นตรงขึ้นมา จากนั้นเราก็โค้งลงแล้วก็โค้งขึ้นสี่ขั้นตอน นะสระไอเป็นสระที่เขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้น อ่านี่เป็นการทบทวนแล้วนะ ต่อไป ทบทวนคำสระไอ มาดูซิ คำสระไอที่เราเรียนไปครั้งที่แล้ว เด็กๆจะยังสะกดเองได้หรือไม่ ดูคำแรก คำแรก มีขอไข่ กับสระไอ อ่านว่า ขอ ไอ ไข ขอไอไข ใครที่อ่านเองได้แล้วเก่งมากเลยคุณครูขอ ชื่นชมนะครับลูก นะค่อยๆฝึกอ่านไป ต่อไปคำนี้ มีงองูแล้วก็มีสระไออ่านว่า งอไอไง งอไอไง อ่าต่อไป คำนี้ดูซิอ่านว่าอะไรเอ่ย ปอไอไป ปอไอไป ต่อไป คำต่อไปมีตอเต่ากับสระไออ่านว่า ตอไอ ไต ตอไอไต เก่งมาก ต่อไป คำนี้อ่านว่า ฟอไอไฟ ฟอไอไฟ จำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่าเอ่ย ต่อไปคำสุดท้าย คำนี้อ่านว่า อไอไอ อไอไอ <coughs> นี่ไอแล้ว อ่า วันนี้เราจะเรียนคำที่ยากขึ้น น่าจะมีสระอื่นมายุ่งเกี่ยวกับเราด้วย อ่า เรียนรู้คำสระไอ นะ วันนี้คุณครูเอามาฝากแค่ไม่กี่คำ นะ อ่ะ ไปต่อ อ่ะ อันเนี้ยเด็กๆอาจจะไม่รู้จัก บางคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะไม่รู้จัก ต้องถามผู้ใหญ่ สิ่งนี้นะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่ามะไฟ มะไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ รวมเป็น มะไฟ มะไฟ ต่อไป สิ่งนี้เรียกว่า ตะไบ ตะไบ ตออะตะ บอไอใบ ตออะตะ บอไอใบ อ่านว่าตะไบ ต่อไป อ่า ภาพนี้จำได้หรือเปล่า เขากำลัง ไถนา ไถนา ถอไอไถ นออานา ถอไอไถ นออานา รวมเป็น ไถนา ไถนา ต่อไป อ่า เขากำลังงงๆอยู่ อันนี้ก็คืออะไร อะไร อ่า อะไรก็ใช้กับคำถามเนาะ ออะอะ รอไอไร ออะอะ รอไอไร อะไร ต่อไป อ่า สิ่งที่เขาห่มเป็นผ้า ผ้าเนี่ยเห็นผ้าเปล่า ผ้าที่พาดขึ้นพาดลงมา เขาเรียกว่า สะไบ สะไบ สออะสะ บอไอใบ สออะสะ บอไอใบ สะไบ ต่อไป อ่า อันนี้ สัญลักษณ์คุ้นๆเนาะ อ่า เรียกว่า Wi-Fi เรา เรามักใช้คำว่า Wi-Fi เนาะ แต่เวลาเราเขียนสะกดเราจะเขียนว่า Wi-Fi เนาะ อ่า วอ ไอ ไว ฟอ ไอ ไฟ Wi-Fi ต่อไป ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อ่า เขาดีใจมากเลย ส่งเสียงออกมาว่า ชัยโย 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 ชอไอชัย ยอโอโย ชอไอชัย ยอโอโย รวมเป็น ชัยโย ชัยโย ชัยโยก็คืออาการดีใจเห็นไหม สุดท้าย สุดท้ายหรือยัง ยังไม่สุดท้าย เขาบอกไปไหน ไปวิ่งลดความอ้วน กลับมาทำไม เพื่อนโทรกินชาบู แน่ ชวนกินชาบูได้ คำนี้ก็คือคำว่าไปไหน ไปไหน ปอไอไป หอนอไอไหน ปอไอไป หอนอไอไหน ไปไหน นี่แหละ ไปวิ่งลดความอ้วน สุดท้ายก็กลับมาเพราะเพื่อนโทรชวนกินชาบู หิวมาก สุดท้าย น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ อ่า สิ่งนี้เรียกว่าไข่ไก่ ไข่ไก่ ขอไอไข่ ไข่ไม่เอก ไข่ กอไอไก่ ไก่ไม่เอก ไก่ ขอไอไขไข่ไม้เอกไข่ กอไอไก่ไก่ไม้เอกไก่ ไข่ไก่ อ่า น่าจะหมดแล้ว วันนี้เรียนรู้กันเท่านี้ การบ้านให้ไป ลุ้น รอว่าคุณครูจะสั่งอะไร เอ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ อ่า วันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เด็กๆตั้งใจเรียนวิชาอื่นๆด้วย นะ คุณครูไปแล้ว พบกันใหม่ใน โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย